นะครับก็เร็วๆนี้ก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวก็ประมาณเดือนกรกฎาคมก็อาจจะมีทนายความ นะครับ ถูกฟ้องคดีใช้เอกสารปลอมแล้วก็นำสืบเท็จ2คน เป็นทนายความที่ท่านจะ ได้ทราบกันไปนะตามข่าวนะครับก็เป็นห่วงนะครับ ในฐานะผู้มีวิชาชีพด้วยกันเป็นห่วง นะถ้าเรามาเป็นทนายความแล้วมันมีเรื่องการปลอมเอกสารการ เบิกความเท็จนำสืบเท็จนี่ มันจบเลยนะครับใครจะกล้าจ้างเราว่าความ นะถ้าเราโดนคดีแบบนี้ใครจะกล้าจ้างว่าความเดี๋ยวพอเราเอาเอกสารมาสืบลูกความสงสัยเฮ้ยมึงเอาเอกสารปลอมมาสืบหรือเปล่าเอามาถามกูหรือเปล่าชิบหายก็ผวาก็ไปด้วย นะพอพยานมาเบิกความเฮ้ยนี่มึงเบิกความจริงหรือเบิกความเท็จเนี่ย นะมันคนมันผวา ทนายความเป็น อาชีพที่ต้องการความน่าเชื่อถือถ้ามีการใช้เอกสารปลอมมีการนำสืบเท็จทำพยานหลักฐานเท็จกูไม่มีใครกล้าจ้างว่าความพี่น้องกล้าจ้างไหม พี่น้องกล้าจ้างไหม นะทนายความที่ถูกกล่าวหาว่าปลอมเอกสารกล้าไปจ้างไหมนะ กล้าไหม เบิกความเท็จหรือ ว่าคดีที่แบบนำสืบเท็จอ่ะพี่น้องกล้าไหมครับ นะแล้วเราจะไปรู้ได้ไงวันข้างหน้านะเขาจะทำกับเราอย่างนั้นหรือเปล่า นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ร้ายแรงอ่ะ แต่ในชั้นนี้ นะทนายความที่ถูกกล่าวหาเนี่ยก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์ผุดผ่อง นะยังไม่เสียพรหมจรรย์ต้องรอจนกว่าศาลตัดสินจำคุก ก็รอดูซิว่าท่านจะโดนติด จำคุกหรือหลุดคดีก็ดูต่อไปอ่ะ ชีวิตคนเรานี่ไม่แน่นะ บางวันก็ดังรวยเท่บางวันก็เป็นไง โอ้โหทัวร์ลง แล้วทัวร์ไม่ลงธรรมดานะมาแล้วจอดมาแล้วจอดไม่ยอมออกนะ ทัวร์ภาคเหนือมาภาคใต้มา ภาคตะวันออกมาก็อยู่นั่นนะทัวร์คือทัวร์นี่มันลงไม่หยุด นะครับนี่มันก็มันไม่รู้ยังไงผมก็เห็นใจทุกท่านนะที่ทัวร์ลงอ่ะ ก็ไม่รู้จะยังไงนะครับมันนะ ก็เป็นห่วงนะทัวร์มันลงขนาดนี้แล้วมันมาหลายหลายขบวนเนี่ยสายเหนือ นะครับหมอชิดก็มานะสายใต้ก็มามันมากันเยอะมัน ไม่ชีวิตคนเรามันไม่มีอะไรแน่นะดังๆโอ้ยไปไหนมาไหน นะครับ เวลามันตกต่ำนี่มันสุดเลยนะ บางคนบอกสุดตีนไม่ใช่นะอ๋อไม่ใช่นะมันก็แบบสุดเลยอ่ะ ว่าชีวิตคนเรานี่แม่งไม่แน่นะสมัยก่อนพูดอะไรคนก็เชื่อเดี๋ยวนี้ออกทีวีวันละ5ช่องคนยังไม่เชื่อเลย พูดเท่าไหร่ยิ่งพูดคนยิ่งด่ามันแปลกกับชีวิตคนเราเนี่ยคือชีวิตมันเปลี่ยนไป ผมเคยบอกแล้วเนี่ยดังเพราะโซเชียลก็ดังเพราะโซเชียลก็ดับเพราะโซเชียล นะให้สำเนียกให้สำนึกไว้ นะอย่างผมเองเนี่ยผมก็เป็นคนอยู่ในโซเชียลผมก็คิดว่าวันหนึ่งถ้าผมชั่วผมเลวขึ้นมาผมก็ต้องดับ แล้วแม่งไม่ได้ศูนย์นะแม่งติดลบ เราเคยเป็นคนมีชื่อเสียงมีผู้ติดตามเยอะๆเราคิดดูนะ เราไปออกทีวีเราพูดมีแต่คนด่าเรามันแปลกนะมัน เหมือนชีวิตมันเหมือนไม่มีที่ยืนนะจะไปไหนมาไหนไปตลาดเขาจำได้อ๋อนี่ทนายความคนนี้เองอ๋อ อะไรเงี้ยมันคือมัน ชีวิตมันแทบจะไม่มีที่ยืนเลยอะ เงินทองทรัพย์สินที่เรามีอยู่มันก็ช่วยอะไรไม่ได้ เพื่อนฝูงก็ต้องหายจากไปก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เรา เป็นเพื่อนกันโทรไปก็ไม่อยากมานัดกินข้าวกันนะเพราะเดี๋ยวว่าถ่ายรูปกับนายแล้วเราก็จะไหมโอ้เราก็จะทัวร์จะลงเราไปด้วยเพราะว่าสนิทกับนายเราก็จะแย่คือคนเราเนี่ยมัน ไม่แน่นะชีวิตนะผมก็เลยบอกแล้วว่า นะอย่าตั้งตนอยู่บนความประมาท นะจากเป็นทนายความเป็นคนดัง นะครับทำไปทำมาก็กลายเป็นคนที่เป็นผู้ต้องหาไป จะต้องโดนฟ้องศาลและไม่ได้โดนฟ้องธรรมดาคดียาเสพติดร้ายแรง โดนคดีเรื่องใช้เอกสารปลอมโดนคดีเรื่องการนำสืบเท็จโอ้โหคนจะ คืออาชีพทนายมันต้องเป็นคนซื่อสัตย์ต้องใช้เอกสารจริง นำสืบก็นำสืบจริงๆไม่ใช่ไปนำสืบเท็จจุกรู นะครับนั่นก็เป็นบทเรียนนะครับ ผมก็เสียใจนะครับ ที่คนในวิชาชีพเราเนี่ยนะใน 70,000 กว่าคนก็บางคนไปโดนเนี่ยนะเสียใจในฐานะทนายแก่ๆโง่ๆสติปัญญาสู้รุ่นน้องไม่ได้ ผมนี่มันโง่จริงๆนะ เรียนเนก็จบช้าสู้เขาไม่ได้ นะจนทนายความรุ่นน้องบอก ทนายเดชานี่ จบเนติบัณฑิตเอาไก่ย่างไปแลกมา แล้วก็ไปพูดกันสนุกสนานว่าเนติไก่ย่างจุกรูแต่เนติไก่ย่างนี้ไม่เคยปลอมเอกสารนะ ไม่เคยนำสืบพยานหลักฐานเท็จนะ ในคดียาเสพติดที่ไม่เคยทำเลยนะถึงแม้จะเป็นเนติไก่ย่างนะ ถูกล้อเลียนหาว่าเป็นไอ้เบี้ยว นะไอ้ห้อยโอ้ยโดนรุ่นน้องๆเนี่ยด่าขนาดนั้นนะคิดดู นะผมไม่เคยตอบโต้เพราะอะไรเพราะถือว่าเราแก่แล้วตอบโต้ไปสู้เขาไม่ได้แล้วเขาคนรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่เนี่ยนะ ก็ต้องมีคุณธรรมนะครับนะการเป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยไม่ใช่โดนพนักงานสอบสวนกล่าวหาว่าปลอมเอกสารช่วยลูกความในคดียาเสพติดนะอย่างนี้ไม่น่าจะใช่รุ่นใหม่มันเป็นความคิดแบบแปลกๆอย่าง นะครับ แล้วนำสืบเท็จเนี่ยโอ้โหผมไม่เคยทำนะ ผมอาจจะเรียนหนังสือเก่งสู้ทนายรุ่นน้องๆไม่ได้นะ อาจจะเอาไก่ย่างไปแลกมาอย่างที่ท่านว่า แต่ก็ไม่เคยใช้เอกสารปลอมนะ ไม่เคยนำทำพยานหลักฐานเท็จในคดียาเสพติด นะช่วยผู้ต้องหาคดียาเสพติดรายใหญ่นี่ผมไม่มีนะประวัติผมไม่เคยนะ คือผมอาจจะเก่งสู้ท่านไม่ได้แล้วก็ไม่รับคำท้านะ เพราะว่าในปัตตภีนี้ก็คงไม่มีใครเก่งเท่าท่านแล้วเพราะท่านเป็นแชมป์แล้ว นะครับก็สุดยอดครับ นะเดินให้สุดครับ นะเดินให้สุด นะ จะหยุดที่สวรรค์หรือหยุดที่คุกก็แล้วแต่ พยานหลักฐานแต่ในชั้นนี้ท่านก็มีเป็นผู้บริสุทธิ์ก็สู้กันต่อไป ผมไม่รับคำท้าใครนะ ผมนี่ทั้งแก่ทั้งโง่ เรียนหนังสือก็ช้าโอ้สติปัญญาสู้ท่านไม่ได้ครับ นะบางคนทนายรุ่นเด็กๆบอกโอ้เดชาผลักก็ล้มแล้วมันแก่ก็จริงอยู่สินะครับก็ผมแก่แล้วจะไปสู้อะไรพวกคุณคุณเก่งท้าทายอุ้ยนะเอาคดีให้หลุดนะ ไอ้คดีปลอมเอกสารอะไรเนี่ยนำสืบเท็จสู้ให้หลุดนะเป็นกำลังใจให้เสมอจุกรู นะครับเป็นกำลังใจให้นะ ครับหลายคดีอยู่นะได้ข่าวอะเห็นตัวคุณพูดเองในออกทีวี6 คดีนะโอ้โห นะครับคดีละ15 ปี15 ปีนี่มัน นะครับลุงพลนี่ก็ต้องหาทนายเผื่อๆไว้บ้างนะ เราไม่รู้ว่าลุงพลจะไปก่อนหรือว่าทนายจะไปก่อน นะครับนะลุงพลแกก็ไหนจะคดีบุกรุกป่าไหนจะคดีพรากเด็กทอดทิ้งเด็กน้องชมพู่ ทนายความก็คดีปลอมเอกสารนำสืบเท็จชิบหายแล้วตอนนี้ก็ลุ้นกันแล้วชิบหายแล้วก็แม่งนะตกลงว่าทนายลุงพลกับลุงพลนี่ใครจะไปก่อนกันเนี่ย นะก็ยังไงขอให้ทุกคนโชคดีนะครับจุกรู้ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับนะหลวงพ่อรุ่งหรืออะไรนะวัดอะไรที่สมุทรสาครอะไรนะคุ้มครองทั้งลุงพลและทนายความลุงพลด้วยสาธุ นะอย่าลืมไปเสี่ยงเซียมซีนะ ไม่รู้เขย่าคราวนี้จะมีเลขขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะเขย่ากันให้ดีนะครับเขย่าเซียมซีไม่ใช่เขย่าไฮโลนะโดนเพิ่มมีข้อหาหนึ่ง จุกรู้ ก็นะฝากคุณศิระก็ให้กำลังใจลุงพลด้วยนะไหนๆก็ไปเอาผ้าขาวม้าเข้ามาแล้ว นะครับนะ ศิระถ้าฟังอยู่นะอย่าลืมนะ คุณไปเอาผ้าขาวม้าเข้ามานะคุณยังไงก็ให้กำลังใจทั้งลุงพลและทนายลุงพลด้วย จุกรู้เดี๋ยววันไหนผมเชิญมาอีกท่านศิระจะเป็นคนอารมณ์ดี นะอ่อนน้อมถ่อมตนแกเจอใครแกก็ไหว้หมด นะเจอลุงพลเอาผ้าขาวม้าให้แกก็ยกมือไหว้นะ แกก็ลืมไปอ้าวตายห่าลุงพลจะเป็นผู้ต้องหาไอ้ห่าตัวเองเป็นสสนะไม่เป็นไรแล้วครับเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนไม่มีความผิดอะไรแล้วครับเพราะก็ให้พอให้ผ้าขาวม้าแกก็ครับสวัสดีครับลุงพลครับนะคือแกเป็นนักการเมืองอ่ะ นะมันเป็นสีสันอย่าไปอะไรมากเลยบางคนบอกโอ้ยท่านเป็นสสเป็นประธานกันไหมการไปไหว้ผู้ต้องหาไม่เป็นไรหรอกแกอ่อนน้อมถ่อมตน นะก็ไม่รู้ว่าจะชวนลุงพลเข้าพรรคหรือเปล่าสมัยหน้าลงพลังประชารัฐหรือเปล่า นะครับ ไม่แน่นะลุงพลเนี่ยไม่รู้มีใครเชิญมาเป็นสสหรือเปล่า นะครับนะก็ว่ากันไปนะ ขำๆสบายๆจุกรูนะครับจุกรูทรูนะครับ นะสบายๆครับรายการผมเนี่ยเป็นรายการ บันเทิงนะครับเป็นการนำเสนอข่าวบันเทิงนะครับ นะช่วงนี้ก็อาจจะมีกกอกการละครบ้านกกอกอะไรต่างๆก็จะเยอะหน่อย แต่ก็สอดแทรกอารมณ์ขันสบายๆครับผมรักทุกคนครับ เนี่ยทนายความน้องๆเนี่ยก็ดูบทเรียนไว้นะ การเป็นทนายความเนี่ยบางสิ่งบางอย่างสิ่งที่เราควรจะมีคือหนึ่งมารยาททางสังคม กาลเทศะ ผู้หลักผู้ใหญ่ทนายความอาวุโส นะก็ฝากไว้ว่าอย่าเป็นคนทะลึ่ง นะอย่าเป็นคนอวดดีนะที่ผมพูดเนี่ยไม่ได้พูดถึงทนายความทุกคนนะพูดถึงทนายความน้องๆทั้งหลายรุ่นลูกรุ่นหลานว่าอย่าเป็นคนทะลึ่ง นะผมฝากไว้อย่าเป็นคนทะลึ่ง นะอย่าเป็นคนที่ไม่รู้จัก ผู้หลักผู้ใหญ่ทนายความรุ่นพี่อะไรเงี้ยรุ่นพ่อเนี่ย จุดจบจะคล้ายๆกัน นะคือมันก็ นะก็จะจบชีวิตไป นะเราต้องมีสัมมาคารวะ นะถ้าเป็นคนทะลึ่งตึงตังไม่รู้จักอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จบนะมัน นะดังแค่ไหนก็จบเชื่อผมมันไม่ได้แล้วครับ อันนี้ด้วยความรักและห่วงใยนะครับทนายความน้องๆทนายความลูกหลานเชื่อลุงเถอะครับ นะผมจะ60แล้วไม่ได้คิดจะก้าวหน้าในวิชาชีพแล้วจะเลิกแล้ว